มาถึงเรื่องราวของการขยายประเด็นทีนี้ครับ การขยายประเด็นในวันนี้เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจที่อีสานเราถูกรับเลือกนะครับให้เป็น จังหวัดที่มีการนำเสนอนะครับ เขาเรียกว่านวัตกรรมใหม่ครับ นวัตกรรมใหม่ แล้วก็เป็นเรื่องที่โชว์ศักยภาพทางด้านครีเอทีฟนะครับให้เกิดขึ้นในอีสานเรา แต่ว่าเสียดายนิดเดียวก็คือว่าไปจัดอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะไม่ได้จัดอยู่ที่อุบลราชธานีเราครับ นั่นคือการจัดเขาเรียกว่า ทิ้งลิงติงลิงติงครับ นะฮะติงลิงติงนี้เป็นการจัดงานครีครีเอทีฟที่ ขอนแก่นครับนะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับน่าสนใจมากครับถ้าเผื่อจัดอยู่ที่อุบลเรานี้น่าจะตอบโจทย์ได้อย่างมากทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์รายงานอย่างนี้บอกว่าพลาดแล้วเสียดายครับผมเองนี่พออ่านข่าวนี้จบนะมีความตั้งใจอาจจะขับรถไปดูฮะที่ขอนแก่นนะฮะ กำลังตั้งใจอยู่ฮะว่าอาจจะขับรถไปดูงานนี้ที่ขอนแก่นนะครับ พลาดแล้วเสียดายเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ปีสองปีที่สองครับโชว์ศักยภาพผู้ประกอบการธุรกิจสร้างสรรค์ทั่วภาคอีสานครับ เป็นงานใหญ่ที่ไม่ควรพลาดครับยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงหกมีนาคมนี้ที่ทางด้าน ซี อี เอ ไม่ใช่ ซี ไอ เอ นะ ซี อี เอ ร่วมกับจังหวัดขอนแก่นผนึก พลังหน่วยงานภาครัฐเอกชนจัดเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ครั้งที่สองภายใต้แนวคิดติงลิงติงครับก็คือทิ้งลิง Things นะฮะแม่เขาล้อคำนะติงลิงติงภาษาอีสานและก็เป็นภาษาอังกฤษคือทิ้งลิงและก็ Things นะฮะ โดยมีกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจที่ผลิตสินค้าสร้างสรรค์ใหม่ๆในภาคอีสานร่วมกันออกบูธมากกว่าสามร้อยรายครับนะฮะ ดร.อัชกาศรีบุญเรืองครับประธานกรรมการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์กล่าวว่านับเป็นความก้าวหน้าครั้งสำคัญที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์กรมหาชนหรือว่า ซี อี เอ นะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและก็ผลักดันซุกยู้ครับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ในภูมิภาคอีสานผ่านเทศกาลอีสานสร้างสรรค์สองห้าหกห้าหรือว่าอีสานครี ครีทีวิวนะครับสองศูนย์สองสองครับที่จัดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งที่สองระหว่างวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ถึงหกมีนาคมนี้เป็นการต่อยอดจากปีก่อนซึ่งประสบความสำเร็จและก็สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจระหว่างการจัดงานเทศกาลรวมเป็นมูลค่าสูงถึงสามร้อยเก้าล้านบาทครับด้วยจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งแบบออนไซต์และก็ออนไลน์กว่า สองแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกสิบเก้า คนโดยปีนี้ครับยังคงมุ่งเน้นครับเปิดพื้นที่ให้นักสร้างสรรค์ได้แสดงพลังงานสร้างได้แสดงพลังของความสร้างสรรค์ของศิลปวัฒนธรรมอีสานครับ ผ่านสาขาอาชีพสร้างสรรค์ต่างๆนะครับและก็สร้างโอกาสใหม่นะฮะสร้างโอกาสใหม่ให้กับธุรกิจสร้างสรรค์ในภาคอีสานนำเสนอจุดแข็งของภูมิภาคอีสานที่อุดมไปด้วยสินทรัพย์และก็ทุนทางวัฒนธรรมที่หลากหลายครับ และก็มีศักยภาพในการพัฒนาต่อยอดให้เกิดธุรกิจใหม่ที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดยุคดิจิทัลครับร่วมเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของประเทศทั้งหมด สิบห้า สาขาด้วยกันซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากกว่านะครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น ล้านบาทครับนอกจากนี้เทศกาลอีสานสร้างสรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเป็นเทศกาลที่ช่วยยกระดับคุณช่วยยกระดับอุตสาหกรรมสร้างสรรค์สาขาต่างๆในภาคอีสานที่สามารถแสดงศักยภาพด้านการออกแบบตลอดจนการเชื่อมโยงการแก้ปัญหานะครับและก็มีการพัฒนานะครับ และก็การพัฒนาเมืองในหลายมิติทั้งด้านชุมชนสังคมสิ่งแวดล้อมการศึกษาและยังสามารถที่จะยกระดับการเพิ่มมูลค่า ให้แก่ต้นทุนทางวัฒนธรรมพื้นถิ่นของอีสานด้วยซึ่งเป็นแรงพลังที่จะช่วยผลักดันซุกโย่ให้เศรษฐกิจและก็สังคมไทยผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้ครับนะฮะ ในขณะเดียวกันทีนี้ครับทางด้านนายสมศักดิ์จังตระกุลนะครับซึ่งก็เป็นอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเราปัจจุบันนี้เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นครับที่มีการต่ออายุนะฮะออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็บอกว่าในนามของจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จังหวัดขอนแก่นได้รับเลือกให้เป็นสถานที่จัดงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกครั้ง กล่าวได้ว่าขอนแก่นเป็นจังหวัดที่เปี่ยมไปด้วยสินทรัพย์ทางวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นทั้งยังเป็นศูนย์กลางความเจริญทางด้านการค้าการลงทุนการบริการและก็การท่องเที่ยวการจัดงานเทศกาลอีสานสร้างสรรค์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงไม่เพียงแค่เป็นการสะท้อนศักยภาพของจังหวัดขอนแก่นและภูมิภาคอีสานที่เปี่ยมล้นไปด้วยความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมแต่ยังคงได้แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ของชาวอีสานในการต่อยอดสินค้าและก็บริการจากต้นทุนทางวัฒนธรรมที่มีให้กลายเป็นสินค้าบริการที่ตอบสนองกับบริบทใหม่ของโลกได้ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหารดนตรีงานหัตถกรรมและก็มรดกทางวัฒนธรรมของการทอผ้ามัดหมี่ การทอผ้ามัดหมี่เป็นมรดกอันล้ำค่าที่ทำให้ขอนแก่นได้รับการประกาศให้เป็นเมืองหัตถกรรมโลกแห่งผ้ามัดหมี่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศไทยไปทั่วโลกและก็เป็นอัตลักษณ์สร้างให้อีสานเป็นที่รู้จักและก็สามารถแข่งขันบนเวทีโลกในอนาคตต่อไปได้ครับนี่ดร.สมศักดิ์จังตระกุลนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นก็ตอกย้ำหัวตะปูอีกครั้งหนึ่งครับ ในขณะที่ทางด้านนายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์ครับนายกเทศมนตรีนครขอนแก่นก็บอกว่าเทศกาลความคิดสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่สามารถสร้างการมีส่วนร่วมของคนในพื้นที่ได้อย่างแท้จริงอาจจะเห็นได้จากหลายโครงการขอนแก่นร่วมกับ ซี อี เอ นะครับรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็เอกชนในการส่งเสริม ย่านสร้างสรรค์ศรีจันทร์และก็กังสดาลให้เกิดการพัฒนาเมืองเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยความคิดสร้างสรรค์เทศกาลอีสานสร้างสรรค์จึงเปรียบเสมือนชุมทางของนักสร้างสรรค์ในการสร้างผลงานในระดับสากลและก็เป็นแหล่งเรียนรู้กระบวนการต่อยอดวัฒนธรรมนะครับอีสานของคนรุ่นใหม่ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างประโยชน์ให้กับให้กลับคืนมาไปสู่พี่น้องชาวอีสานเองและก็เป็นการสร้างและก็เป็นกลไกกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การท่องเที่ยวของภูมิภาคด้วยครับนะฮะ แม่ ทางนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะครับ ทุกกลุ่มทุกวัยสามารถเข้าชมพื้นที่ได้มีการจัดแสดงงานอย่างทั่วถึงและก็ปลอดความกังวลคณะผู้จัดงานได้มีการจำกัดจำนวนของการเข้าชมในพื้นที่การลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนเข้าร่วมงานและก็แพลตฟอร์ม Cloud Check ครับที่ให้ข้อมูลความหนาแน่นของการใช้งานในแต่ละพื้นที่แบบ Real Time ครับให้ผู้เข้าร่วมงานสามารถวางแผนการเดินทางได้ล่วงหน้าและก็บางกิจกรรมสามารถเข้าชมทางออนไลน์อย่างเช่นการเสวนาผ่านทาง Facebook นะครับอีสาน Creative นะครับ Festival ครับนะฮะนี่เป็นความ เรียกว่าเป็นความตื่นตาตื่นใจเลยนะครับ โอ้โหและก็เป็นการจัดงานอีกครั้งหนึ่งที่ปฏิบัติตามหลักของการป้องกันการแพร่ระบาดอย่างมีความปลอดภัยสูงสุดครับนะฮะต้องมีการฉีดวัคซีนสองเข็มขึ้นไปมีการผลของการตรวจ เอ ที เค ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงก่อนเข้าร่วมงานนะครับนี่คือการจัดงานครั้งที่สองตั้งแต่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง หก มีนาคมนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากทีเดียวครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีรานะครับต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่ทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี และก็รวมไปถึงตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับรวมถึงการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำครับนอกจากนั้นก็ยังมีการเติม ทางด้านเปลี่ยนโช้คอัพและก็เติมลมไนโตรเจนดูแลมากกว่าสบายใจกว่าต้องถาวรยางยนต์ทั้งสามสาขาครับเสียดายเวลาตอนนี้เราหมดแล้วครับต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับพรุ่งนี้เช้าผมกลับมา หกนาฬิกาสิบนาทีกับรายการนพพรคุยข่าวภาคเช้าครับสวัสดีครับ